ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Progress89
and
นะครับ
KRK Channel นี่ไง
ผมต้องเป็นแบบว่าทำเสียงผู้หญิงไหมพี่
สวัสดีครับผม KRK Channel ครับ
นั่นแหละสวัสดีค่ะหนู Progress ค่ะ
เฮ้ย murder ผมเป็น murder
จริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงครับ
เออ
พี่โปรเกส
พี่
ผู้ชายแบบยาก
พี่แชมป์คะพี่แชมป์
ว่าไงจ้าโปรเกส
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเรียกนั่นแหละต้องเรียกแชมป์พอดีว่าเดี๋ยวนี่ใครเดี๋ยวพี่ Progress อยู่ไหนไอ้เหี้ยพี่เรียกชื่อตัวเองเหอะ จะมาเรียกตัวเองทำไมวะพี่ Progress อยู่ไหนครับ พี่ Progress
อยู่ในหลืบอุ๊ยมีคนตายอุ้ยจะบอกว่าใครตายใครตายมีคนตายอะมีคนตายมีคนตาย
ไม่หรอคะหนูไม่รู้เลยอะ
โอ้โอ้โอ้น่ากลัวตอนนี้อยู่ที่คนเยอะแยะไปหมดเลยอ๋อ
คือหนูไม่รู้อ่ะมันว่า
แฟนมีเดี๋ยวเอาเสียงตัวเองไหม
ฮะใช่ครับ KRK อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวโอ๊ย
อะไรตายเลยครับ
ไม่ค่ะไม่พี่อยากจะตายเหรอ
รู้เปล่าว่าผมอะ
เป็น murder แม่ง
บ้า ผมแอบอยู่เนี่ยผมแอบคนเดียวเลยเนี่ยไม่มีใครแบบ
สาบาน
โ
กหกเป็นหมัน
โอ้โหแม่ง
โอ้
ดูฟังเสียง
โอ้ my god
ใครเป็นพี่
พี่เจอตำรวจ
อ่ะฮะเย็ดเคพี่ครับ
ครับ
ผมเป็นกระเทยครับ
ใช่พี่เชื่อ
อ้าวเชี่ยพี่อย่าทำกับผมแบบนี้สิเฮ้ยอย่าทำกับผมแบบนี้สิ
พี่บอกเลยพี่เชื่อ
ว่า จริงเหรอ
ไม่พี่เชื่อพี่เชื่อ
ฮะ
อย่ากรีดดิกรีดแล้วใจขวัญอ่อน
เฮ้ยนี่มันไปข้างล่างนี่หว่าที่ไข่
ขวัญอ่อนขวัญอ่อน กุกกะลักกะลักกะเลมันต้องเก็บทองเท่าไหร่มันถึงจะได้นะดู
ไม่บอกครับ
10
พี่ครับ
ครับ
คือพอดีว่าผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์
ไม่อยากรู้บอกเลย
ลอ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 
เจ้าน่ากลัว
ลอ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 
แชมป์แม่งเป็นแน่เลยทุกคนทุกคน
โอ้ย
เย้เย้
ไอ้ห่ากูหลบแล้วนะเว้ย เฮ้ยใครยิงวะ ว่ากูหลบแล้วจริงๆพี่
มันเป็นจริงๆด้วย
เฮ้ยกูว่ากูหลบแล้วนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ โอ้เจ๊
มันเป็นว่ะมันเป็น
ผมข อให้เจ๊ตายไว้
เฮ้ยเจ๊ไม่ตายเมื่อกี้เจ๊บอกเลย
สาธุสาธุเจ๊ต้องตายแบบอนาถเว้ยฮัลโหลสวัสดี สวัสดีเธอ
มาแล้ว
ผมเป็น innocent ว่ะพี่
สาบาน
สาบานพ่องตายเลยพี่
ไม่เชื่อ
จริงๆ
ไม่เชื่อ
พ่อผม ไอ้พ่อผมตายเลยนะผมเป็น innocent เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ถ้าผมไปเป็น murder
เนี่ยพี่มองหน้าเนี่ยมองหน้าเนี่ยไม่
พี่ครับพี่
เดี๋ยวพี่ชักดาบก่อน
พี่
พี่ไม่อยากรู้แม่งเรียกชื่อทีไรแม่งตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วไม่เจ้า ไม่น่ากลัวมากเลย
พี่ผมโอ้โหผมรักพี่นะเนี่ย
ไม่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 ออกไป
ไอ้บ้า
ออกไป ชิว โอ้
เห็นไหมเห็นไหมเชื่อน้องยัง
เออจริงเชื่อเชื่อเชื่อละ
ไอ้เชื่อหน้าหานี่เหมือนฆาตกรเลยเดี๋ยวเจ๊ไปไหนเจ๊
เออเจ๊ที่เดินตามแม่งน่ากลัวมากอ่ะ
อย่าละ ใช่ปะ
เออไปละ
เจ๊ครับ <laughs> อ้าว เดี๋ยว เจ๊ ทิ้งผมเลยเหรอ
โอ้ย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 เจอมาเด้อมาเด้อโอ้โอ้โอ้
ใช่เหรอใครอะ
ได้ยินเสียงปึกปักปึกปักปึกปักแล้วมันก็มาดักอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่า
ใคร ใคร
ไม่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 เจอไปละ
อุ้ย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 เดี๋ยวรู้สึกเอ้ย
ไม
ไม่ใช่ม่วง
่
ไม่ใช่ไอ้ นี่
เสื้อแดงอ่ะเสื้อแดงอ่ะ
purple
เย
ใช่ไหม เย้้
สองรอบเราชนะสองรอบแล้วแม่งโคตรเจ๋ง
อะไรวะพี่ อะไรวะพี่ โอ้ เราเรือชัดเจนมาก
เราชนะสองรอบแล้ว
อยากจะบอกว่าผมกระดกลิ้นไม่ได้ว่ะพี่ชิบหายลิ้นสั้น
รอเรือรอลิง จริงเหรอ
เออ
ลองรอเรือดิรอเรือ
โอ้โหรอเรือพี่รอเรือ
<laughs> เฮ้ยด่านนี้แม่งคุ้นๆด่านนี้คุ้นๆเดี๋ยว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 คนไทยค่ะคนไทย
พี่แม่งเขมรว่ะพี่ ฮะพี่เขมรป่ะเนี่ย กระดกลิ้นได้เขมรป่ะเนี่ย อ๋อ
ด่านนี้มันคุ้นๆเหมือนด่านที่
ที่อะไรที่เดินผมฆ่าวะพี่
แชมป์แม่งเออ
ที่เดินผมฆ่าโอ้พี่จำได้เหรอฮะ
จำได้
ครั้งที่แล้วนี่ฮัลโหล
เนี่ยอีตรงมุมเนี้ยที่เดิมเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย
ขนาดนั้นเลยนะ
ไปแล้วลากอยโอ้ my god
โอ้ชิต
เกือบตาย
พี่ครับพี่
ฮะฮะฮะ
ผมรู้สึกว่าผมอยากสนิทกับพี่มากเลย
ไม่ต้องมา
บ้าเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโห
มีศพใครด้วย
โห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 
เดี๋ยวอีป้านี่ไม่กล้าไม่น่านี่เลยอ่ะ
โหโหโห โหโห โหโห
ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอีป้านั่นไม่น่าใช่ฮะ
พี่เองอะ
ผมไม่เชื่อหรอกนะ
โอ้ โอ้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 แม่งเอ้ยไงจ้า
โอ้โห เฮ้ยจริงป่าวะพี่ใช่ป่าวะไม่ใช่ ลอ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 
ลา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 
เฮ้ย
อย่าดีเบยเบยฉันขวัญอ่อน
เฮ้ยไม่ใช่แกแน่นอนใช่ไหม อ้าวเฮ้ย
จะบ้าแล้วว้าย
อะไรวะพี่ โอ้โห
มันมาฟาดพี่เว้ย
ตายปะ
ไม่ตาย
อ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ยใครอะ
มันใช้มือฟาดพี่เฉยเฮ้ย
ตกใจเพื่อน
ตกใจไปงั้นแหละน่ารักดี
ฮัลโหลกูรู้ว่ามึงเป็น
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> กูรู้ว่ามึงเป็นไอ้อะไรวะ
จะบ้าตาย
Assassin's Creed หน้าโง่
เรามีที่หลบละ
ใครวะพี่ใคร
โอ๊ย
อะไรอยู่ดีๆก็ร้องโอ๊ย
My God โอ้ my God เราต้องเบา
เฮ้ยกูว่ามึงใช่กูว่ามึงใช่
ๆลาก่อนนะแชมป์บ๊ายบาย ตายไปซะ
ตายแล้วเหรอ
ไม่เธออะเฮ้ยเฮ้ยพี่จะตายไปไม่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 
เฮ้ยโคตรกลัว
ชัวร์ไหมว่าไม่ได้เป็นเนี่ยเกดว่าแม่งเป็นแน่ๆเลยเขาบอกว่า
เออ
red เสื้อแดงนั่นไงว่าแล้ว
ใครวะ
มีคนพิมพ์ว่า red อะแสดงว่าต้องใส่เสื้อสีแดงเสื้อสีแดงมีอยู่สองคนมีแชมป์กับใครอีกคนก็ไม่รู้
ไม่ใช่ผมแน่นอนพี่ผม orange
ฮะ
ผมส้ม orange
orange orange
เออ orange orange กู orange เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยว <laughs> เออขอโทษพี่เออมันอะไรออนั่นแหละพี่นะ
ไม่
เอออย่าถือสาผมเลยนะครับ เออ เอาขำมุกมันเป็นมุก
โอเคโอเค
เออ พูดให้มันขำเฉยๆโถพี่นี่เออ
โอเคโอเคพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
เออโอ้โหเหี้ย
พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
ใช้คำว่าเข้าใจนี่กูรู้สึกผิดยังไงไม่รู้อ่ะพี่ <laughs> เอ้ยอะไรวะ
ตำรวจตาย detective ตาย
เอา พี่
ฮะ
ตำรวจฆ่าผมตาย
<laughs> จริงเหรอ
คือเหี้ยอะไรเนี่ย
เพื่อ
ใช่ มันมองหน้า
มันฆ่าผิดใช่ไหม
เออมันฆ่าผิดอ๋อไอ้นี่ปะเพโพไอ้สีอ่ะกูไม่พูดภาษาอังกฤษละสีม่วงอะพี่
เออ
เออใช่ปะพาโพวะใช่ปะ
ใช่ใช่ purple
เอ้ยยัดเค ยัดเค กูโอ้โห ผมว่าไอ้นี่เป็นแน่เลยไม่ใช่ว่ะไม่แอบว่ะ
เสื้อแดงเหรอเนี่ยเหรอ
ไม่รู้เลยไม่มีเสื้อแดงเลยนะพี่
มีเสื้อแดงหัวเงินเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยมึงเสื้อแดงเหรอเนี่ย แหม พี่ครับ
ฮะ
ผมเป็นนปชครับ
เดี๋ยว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 
ฮะ อะไรเดี๋ยวอะไร
พี่กำลัง
ฮะกำลังเลยวะ
เล็ง
ฮะ
เล็ง
อะไรวะ
เล็งธนู
เนี่ย พี่อยู่ไหนวะเอ้าพี่ยังไม่ตายห่าอีกเหรอ
ยัง
น่าจะตายห่าไปตั้งนานแล้วเอ้ยพี่มาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ใจเย็น มาทางซ้ายหรือทางขวา
ขวาขวายิงพี่ยิง ยิงดิฮะ อะไรวะ
แม่ง โอ้ย
โอ้ my god พี่เกตทำหาอะไรครับเนี่ย
มีลูกเดียวธนูอ่ะเราก็ต้อง
อ๋อ ไม่ใช่นี่พี่ใช่ไหม
เออพี่ไม่ได้เป็นตำรวจเออ
อ๋อโอเค ขอโทษ ผมถ้าพี่เป็นตำรวจนี่ผมฆ่าพี่ตายเลยเมื่อกี้ เออ คือแบบอีบ้ายิงธนูแบบยิงรัวๆเลยพี่
พี่ไม่เป็นพี่ไม่เป็นนี่ตอนนี้พี่อยู่ที่ศพของ แชมป์
โอ้ย IPKRK อ้าวเฮ้ย
เอาชนะ
มันหลุด เฮ้ยใช่ป่าวะอ๋อหมดเวลา
ว้าวชนะแล้วทุกค
เฮ้ยแล้วมันมีธนูได้ไงวะพี่มีดาบมีธนูด้วยเฮ้ยอะไรวะ
น นั่นน่ะดิ อ๋อเก็บทองอะ
ไม่เกี่ยวว่ะ
ฮะอะไรอะ
เฮ้ยคืออะไรวะ ปรับใหม่เหรอ murder ปรับใหม่เหรอ
เออรถอะ
หรือไง เลือดหาอะไรเนี่ยพี่มันจะจับไม่ได้เลยว่าใครเป็นใคร
เอาจริงเหรอ
ผม ผมเป็น innocent ว่ะพี่ผมสาบานได้เลย
อีกแกสบายอีกแกแม่งไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย
พี่เกตครับพี่เกต
ตามมาด้วยนะเอาประเด็นอะประเด็นแม่งวิ่งตามมาด้วย
อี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 โอ้ยชวนผมเข้าห้องหน่อยอ่ะเฮ้ยดีใจ พี่ไปไหน เอา
พี่กากพี่บอก <laughs> พี่กระโดด
ใช่ขอให้ตกตายสาธุ
แม่งเอ้ย
ชิบหาย ผมตายเพราะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเจ ง่วงก็บอกครับ
ล่วงไง
ไม่ง่วง อยากสลีปก็บอกครับนะ
อ่ะเราไปส่อง KRK ต่อ นะ
คือแบบโอ้เจ๊เนี่ยฝีมือคนละลักเข้าใจไหม
ใช่ฉันไม่เทพ Minecraft ฉันเทพ Roblox เว้ย
ไม่ ละลักพี่ไม่ใช่ระดับ
ฮะ
ละลักรักเจ๊อะไรเงี้ยเข้าใจไหม
งอ
คนละลักรักเจ๊ อ้าว
เฮ้
ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
ยระวัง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 
ใช่ปะอ๋อมันใส่หน้ามันใส่หน้าอ๋อกูไม่ใช่
ใช่เหรอมันใส่หน้าใช่เหรอควักดาบนี่จบเลยนะ
เฮียมึง อ๋อไปดิไปดิมึงโดนกูฆ่าเอ้ยไม่ใช่ว่ะพี่ไม่ใช่ ไปไอ้แว่น
โอเค
<laughs> ไอ้แว่น <laughs> ไอ้แว่น เฮ้ยไอ้แว่นนำทางว่ะพี่เฮ้ยยังไง
เฮ้ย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 ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวผู้หญิงคนนี้น่ากลัว
ยังไง ไอ้เหี้ย กูเล็งแป๊บไม่ได้ด่านะ
เล็ง
มึงมองนะเอ้ากูว่าใช่กูว่าใช่เหี้ยเฮ้ยพี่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 ไปเล่นใหม่ ผมแค้นว่ะเหี้ย เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม
เห็น เห็นเต็มเต็ม
ไม่มองหน้าแบบเฮ้ย
เยงกำลังเล็งกำลังเล็ง
ใช่ กำลัง
ฟันฟึก
โอ้โห ถ้าผมปล่อยเร็วกว่านี้นะ
เหรอ
เออใครจะไปรู้ว่าอยู่ดีๆมองหน้าใช่ไหม
เรียนตำรวจปะ
เออใครเป็นตำรวจ
แชมป์อะ
ไม่ใช่พี่ผมเก็บทองได้
อ๋อจริงอะ
หรือเปล่าวะลืมอ่านชื่อเฮ้ยผมเป็น innocent ใช่ใช่ เอาดูขำพี่จะหำเลยเยอะแยะเนี่ยฮะถามจริง โอ้พี่ไม่ขำดิพี่
ถามดิ โอเค
เอ้าผมเป็นนักสืบพี่อันนี้สาบาน
มา ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยไม่เสือกดิพี่
อยู่ด้วย
เออ
อยู่ด้วย
พอเป็นตำรวจนี่ฮัลโหลพี่มานี่มานี่มานี่เน่เชื่อยัง
อยู่ด้วยอยู่ด้วย ไม่เชื่อ
อ้าวหาพี่ดูนี่
โอเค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 
เออ
ไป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 
ไปไหนโอ้โหพี่ไปแม่งฆ่ากันรัวๆเดี๋ยวกูดูแป๊บ เดี๋ยวห้องน้ำ
เข้าห้องน้ำเพื่อ
ไปเจ๊ เจ๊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 เข้าก่อนเจ๊เข้าก่อนเดี๋ยวผมเข้าไปตาม
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่รอเนี่ย
โอ้โหเอางี้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้ยเชี่ย มาเรามาเดากันว่าใครจะเป็น
พี่ว่าเสื้อแดง
แดกอะกูดีกว่าพี่เดี๋ยว เอาดีๆพี่เอาดีๆ
เดี๋ยวพี่เป็นเหยื่อให้พี่ยอมเป็นเหยื่อโอ้ยหัวน้ำเงินหัวน้ำเงินมา
ไอ้ยะไอ้ยะ ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่รู้
เอาไม่รู้ได้ไงว่าเสียง
นี่ห้องน้ำชายห้องน้ำชาย
ไหนเอา มีบอกด้วยเหรอว่า man กับ girl
เนี่ยห้องน้ำชายจะมีเนี่ยนี่โทชี
อ๋อโทชี่โทชี่ อย่าเข้าใจง่าย
เฮ้ยทำไมมีคนตายเยอะแถวเนี้ย
ใช่เหรอ
เออ
ตายเป็นบลือตายเป็นบลือเอ้ยใช่ว่ะพี่ เฮ้ยมึงก็พิมพ์
โอ้โห ว้าพี่ตายแล้ว
ใครเป็น ใครพี่มันมายัง
เดี๋ยวพี่ดู
ไอ เอาเชี่ยโอ้โห มึงหลบแบบแพ็กทิกมากไอ้ เห็นไหม เฮ้ยผมอันนี้ผมอยากติดตามอ่ะใครจะชนะวะ ใครจะชนะ
สวัสดีศพแชมป์สวัสดี
<laughs> ดูดิพี่โอ้โห กูยิงแล้วมึง
สรุปใครเป็นนะ
ไอ้ม่วงพี่ไอ้ม่วง
ไอ้ม่วงใช่ไหม
purple ใช่
purple purple
โอ้ yeah เดี๋ยวผมขอดูกันว่า
มี purple สองคนว่ะแม่ง
ใช่ใช่หัวม่วงผู้หญิง
อ๋อนี่ไงหัวม่วงจริงด้วยโถ่ย
แล้วก็ใครอันนี้ผู้หญิงแม่งไม่มีใครมีธนูสักคน ใช่ปะวะใช่ปะ
แล้วแม่งถือธนูด้วยนะ
ใช่เหรอ
เออมันถือธนูอยู่เนี่ยพี่ตาม purple เนี่ย purple เอ้ย
เนี่ยมันหลอกได้อ่ะ
มันหัวน้ำเงินว่ะพี่บอกเลย
ฮะ
มันหัวน้ำเงินปะวะหัวน้ำเงิน
ไม่ใช่พี่ไอตัวนี้แหละพี่ที่ฆ่าผม
เออแม่ง
เฮ้ย
เห็นว่ามันถือธนูเห็นปะ
เออโคตรเกรียนในบ้า
คืออะไรวะ
โอ้โหปรับใหม่ได้เหี้ยมากครับ
เอาซะดูไม่ออกเลยแย่มากเลย
เออ
เอ้า
ปรับ จะรอทำหาอะไรเนี่ยพี่มันก็ตายยกก้นอยู่แล้ว
เอ้า
เออ เอามาเอาพี่ไม่กลัวตายเหรอ
เอ้า พี่ยังไม่ตายเลย
เอาเหรอ จริงปะเนี่ย
บ้า
เออตายแล้วนี่หว่าตายก่อนกูอีกเดี๋ยวเออไอเราโอ้ยหลอกได้ไงวะเนี่ย ไม่น่าโง่เลยเรา กำลังแบบรู้สึกผิดเฮ้ยเฮียโอ้กูออกจากเกมทั้งที่พี่เขาเล่นอยู่อะไรเงี้ย พี่อย่าไปเล่นมุกนี้กับใครอีกนะ
ไม่ไม่พี่ชอบพี่ชอบ
พี่ชอบเลยนะโอ้โหแม่งอยู่กันเป็นบลือเดี๋ยว เสื้อขาวปลอดภัยแล้วหนึ่งพี่
ฮะ
เสื้อขาวปลอดภัยแล้วหนึ่งเพราะว่ามีธนูเฮ้ยแม่งมีธนูก็ไม่ใช่อีกเดี๋ยว
โอเค เออธนูนี่อาจจะ ไม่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 
ซูเปอร์แมน you know ซูเปอร์แมนเกิดมา call away yeah เอ้ย
เอ้ย
ชื่ออะไร ตอนนี้ซูเปอร์แมนปลอดภัยไอหัวโล้นปลอดภัย แล้วก็เสื้อขาวปลอดภัยหรือเปล่าไอ้เหี้ยมันมีธนูไอ้กูไม่มั่นใจใครเลยนะเดี๋ยว เฮ้ยเอ้าธนูอันนี้ใช่แล้วแหละ
โอ๊ย
อะไร ตายเหรอ
ยัง กรีดไปงั้นอะ
แล้วจะโอ๊ยทำหาเลยวะพี่เออ
พูดไม่พอแม่งกาก โอ๊ยกลัว ขอให้เธอไปดี
เจ๊ครับ พี่อย่าหาว่าผมปากหมาแล้วนะเจ๊ผมขอให้เจ๊ตายไวๆ
เนี่ยฉันเห็นแกเนี่ยแกเดินผ่านหน้าฉันไปเนี่ย
เอ้า จะบอกนะว่าตายแล้ว
บ้าไม่ตาย
เฮ้ยเจ๊ ฮัลโหล
ฮะฮะฮะ
ฮัลโหลมาโหมาหาเลยผมเห็นอยู่นะ
ฮะ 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 ฮะ
เฮ้ยเนียนว่ะ เนียนว่ะเจ๊เนียนอันนี้ได้ผ่าน เฮ้ยนี่ผมก้มหัวพี่เจ๊เราไปดูดิเห็นผมปะ ลอง
เอ้ยไม่เห็นว่ะ
ใช่ปะใช่ปะ
เออไม่เห็น
อ๋อทำ เวลามันเข้ามามันจะได้ไม่เห็นไงเจ๊ กระโดดมาเอาหัวลงเลยพี่
หัวลงเงี้ยเหรอ
เออเฮ้ยแล้วก็ยกมาอีก
โอ้
เป็นไงโอ้โห
อ๋อ
ชนะเฉย สุดยอดครับเฮ้ยผมอยากเห็นเจ๊เป็นฆาตกรมาสักตาหนึ่งได้ปะ
ชนะ คงยากอะ
ฮะทำไมอ่ะ
ฆาตกรตายก่อน
โอเคตอนนี้ผมเป็นฆาตกร 28% แล้วเจ๊อ่ะ
16
โอ้น้อยกว่าผม อะไรวะทำไมถึง
ไม่เคยได้เป็นเลยแม่ง
ใช่ปะ ผมไม่เคยเห็นเจ๊เป็นเลยนะ
เออ เคยเป็นครั้งหนึ่งแบบเล่นเองแล้วก็แบบแม่งโคตรกากแย่มาก
โอเคเจ๊ตาสุดท้ายแล้วผมจะปกป้องเจ๊ให้โอเคปะ
เออเออเออดีดี
เนี่ยผมโอ้ผมเป็นองครักษ์เลยนะเจ๊ เจ๊อยู่ไหนครับ
หลบอยู่
อยู่ตรงไหนอะบอกผมก่อนพิกัด
ไม่รู้หลบอยู่
เฮ้ย เฮ้ยมึงมองหน้ากูเหรออย่ามึงอย่าก้มหน้า ไม่ชอบมึง อุ้ยกูไม่ชอบหน้ามึง
สีขาวขาวสีขาวขาว
อะไรขาวๆอะไรเจ๊
ฆาตกร
ฆาตกรขาวๆอะไรขาวๆวะ
ฆาตกรสีขาวๆเห็น
ตัวห่าเลยชื่ออะไรเจ๊
ไม่รู้อะ
เอ้า
อยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว
เออ
อะไรขาวๆวะเดี๋ยว แมวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮเลน หรือว่า
ไม่ใช่ โอ้โหเสียงอะไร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 
ไม้ ขาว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 เดี๋ยว
เสียงอะไร โอ้ my god เสียงอะไร
เมื่อกี้เกือบยิงเจ๊ตายห่าแล้วเจ๊ขาวๆเนี่ย เออ <laughs> ขาวขาวไหนวะ
เออ เออน่ากลัว
ขาวขาวกลมๆคุงเปล่าพี่
ขาวขาวกลมๆคุงเดี๋ยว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 เมื่อกี้ใครยิงใครตาย
กลมๆคลุง คุงตวยฮัลโหลสวัสดี แม่งมองหน้าแล้วก็เดินจากไป ไอ้ห่า ถ้าไม้มึงเป็นฆาตกรกูจะร้องไห้ ฮะ ไม้ไม่ใช่พี่อันนี้ไม่ใช่
โอ้
ตกใจเลยวะ เจ๊ขวัญอ่อนมะเนี่ยถามจริง
อ่อนอ่อนมาก นี่คือประตูอะไรวะ
เจ๊ครับเจ๊
ฮะ
เจ๊ไปงานเกมมะเนี่ย
งานเกมที่ไหน
เอ้า ก็ปีหน้าไงปีนี้ไง
อ๋อไปดิ
ตุลาเดี๋ยวเจอกันเจ๊เดี๋ยวผมซื้อก๋วยเตี๋ยวไปฝาก
ดีดีดีชอบชอบ
ชอบปะชอบปะ
ชอบโอ้ยทำไงดีวะน่ากลัว
ถ้าเจ๊แบบมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็แบ่งให้ FC คนละเส้นอย่างเงี้ย
ได้ได้
ใช่ เจ๊เจ๊จ๋า เจ๊เจ๊ไปไหนเจ๊
หืม มาเก็บทอง
นี่โอ๊ยผมให้ทองไม่ได้ว่ะจริงๆไปเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
ค่ะอาวุธ
เอ้า เจ๊ไปเร็วๆมาเก็บทองเดี๋ยวผมคุ้มกันให้
แล้วอยู่ไหนอะ
นี่ข้างหลังเนี่ยโอ้โหตาถั่วหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยว
<laughs>
มาดิ ผมก็เดินตามเจ๊อยู่นะเจ๊เจ๊มองไม่เห็นได้ไงวะ
เออ
เหมือนผมไม่อยู่ในสายตา
ใช่
อ้าวใช่เฉยเลย Murder AFK เอ้า เจ๊ครับ
ฮะ
Murder AFK
อ้าว
เอาดิ
จริงเหรอ
เออ ก็แหลมแมวดิเฮ้ย มันชื่ออะไรอ่ะทั้งนั้นน่ะ ชื่ออะไรวะ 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 เฮ้ย AFK บ้านมึงดิ <laughs> มีเสียงนี่อยู่เลยเจ๊ตายยังครับ
ยัง หลบซ่อนยังเรียบเนียนอยากหาได้แค่แปดทองอยู่นี่ไงนี่ไง
Please help me Please help me คือ ช่วยด้วย
พีท <laughs> ช่วยอะไรวะ
เดี๋ยวจะให้กูช่วยเฮียอะไรเนี่ย
ได้แล้วได้ธนูแล้ว
เย้ เย้
เย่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  พี่ไม่อยากจะพูดเลย
โอเค จัดไปเจ๊ ผมว่าใครจะเป็นนะ คิดว่าใครเป็นครับเจ๊
คิดว่าพี่เป็นเองอะ
เหรอ
อืม
เดี๋ยวนะ
เนี่ยพี่เป็น
เฮ้ยเจ๊
พี่ <laughs> เป็น
แม่ง โคตรเหี้ยเลย อย่างเงี้ยแหละคนเราอ่ะ แม่ง ผมก็แบบเงียบนะผมก็เงียบผมก็อุตส่าห์จะปกป้องเจ๊อ่ะผมเข้าใจแล้วทำไมเจ๊ถึงแบบไม่อยากใกล้ผมอ่ะ
เออสัตว์ข้าวไว้สุดท้ายเหรอแต่เอ้ย
เออได้ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ไอ้เหี้ยแบบเจ๊แม่ง <laughs> ผมไม่น่าปากเพราะให้ผมว่าเจ๊เป็นเลยว่ะ จะกินเท่ไหมฮะ
เท่เท่เท่ชอบชอบ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกณฑ์แล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย